เราจะมาหาคำตอบ เราจะมาเรียนรู้ความหมายตามหลักบ้านบ้าน เกี่ยวกับการแต่งงานกับการหย่าร้างให้เรานั้นเข้าใจยิ่งขึ้น แต่งงานความหมายอยากให้พวกเรานั้นดูที่เชือกนี้ ฝั่งที่ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ชาย ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้หญิง สองคนนี้ตอนนี้เป็นอะไรกันไหม ยัง ต่างคนต่างอิสระ ต่างคนต่างใช้ชีวิตที่เป็นของตัวเอง แต่เมื่อมีการแต่งงานเกิดขึ้น ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง อะไรคือการแต่งงานอามีน คือสัญญาที่ผูกมัดไว้ ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงตามหลักศาสนา ว่าสองคนนี้เป็นสัญญาว่าสองคนนี้สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ สามารถที่จะหาความสุขซึ่งกันและกันได้ ภายใต้แต่ละคนนั้นมีสิทธิซึ่งกันและกัน นั่นก็คือการผูกมัดง่ายๆ โอเค แล้วคำว่าหย่าร้างละลูก คำว่าหย่าร้างนั่นก็คือเป็นคำตรงข้ามของการแต่งงาน นั่นก็คือการแก้ การแก้ที่เราผูกเมื่อตอนแต่งงานนั่นแหละ เป็นการแก้มัด โดยทุกคนนั้นต่างหลุดพ้นสิทธิซึ่งกันและกัน ภรรยาไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของสามี สามีก็ไม่ต้องไปดูแลผู้เป็นภรรยา นั่นเรียกว่าการหย่าร้าง